สิบนิ้วน้อมประนมก้มกราบแม่ ด้วยรักแท้จากดวงใจ อันใหญ่ยิ่ง สิ้นแม่พระร่มโพไซ ขาดไออิง ลูกชายหญิงเคว้งคว้างแม่ร้างเรือน พุธยี่สิบเก้ามิถุนาปีห้าเก้า สุดโศกเศร้าร้าวรานปานใดเหมือน พร้อมหน้าลูกหลานญาติมิตรจิตสะเทือน ตะวันเลือนจะลับฟ้า แม่ลาไกล แม่ให้ชีวิตจิตวิญญาณและความรัก ลูกตระหนักพระคุณแม่สุดขานไข เลือดในอกน้ำนมท่าน กลั่นจากใจ จนเติบใหญ่แม่กล่อมเกลา เฝ้าอบรม เป็นแบบอย่างสุดประเสริฐเลิศทุกด้าน ดังคำขานมิตรในเรือนเพื่อนสุขสม งามวาจาไพเราะรื่นชื่นอารมณ์ แม่ชื่นชม ทุกคนดีมีพระคุณ แม่สอนให้รู้อภัยในทุกเรื่อง ไม่ขุ่นเคืองหมางใจให้เฉียวฉุน ไมตรีจิตมิตรเอื้อเฟื้อเกื้อการุณ กตัญญูรู้คุณ หนุนนำพร ตั้งแต่นี้ ไม่มีแม่ และไม่เห็น ทุกเช้า เย็น ขอน้อมนำ คำสั่ง สอน หลับสนิท นะแม่จ้า อย่าอาทร แม่ จากจรรักคงอยู่ คู่คุณ งาม ใช้ ความรัก เป็นพลัง ตั้งดวงจิต รวมชีวิต พันผูก ลูกทั้งสาม ขอ รับใช้ ใกล้ชิด เฝ้าติดตาม ทุกโมง ยาม มิให้คลาดทุกชาติ ไป ขอ อัญเชิญพระศรีไตร สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ เทพฤทธิ์ เป็นฉัตรทองผุดผ่อง ใส ส่งแม่สู่สวรรค์ คัลลาลัย สถิตใน ที่วิมานนาน นิรันดร์